ทาออกเป็นทาละวงย้อนยุค จากปทุมราชพิทยาคม
พี่น้องเฮา สอนประเพณียิ่งใหญ่ บักใหญ่บังไฟหมื่นไฟแสน ซาทั่วแดนละเมืองไทยเมืองเทศ ย้อนต้นเหตุน้ำฟ้าน้ำฝน หมู่ เมืองคนละเฮ็ดนาเฮ็ดไร่
ผ้าม่วงนะครับ สวยงามมากนะครับจากขบวนที่มีเรือพระรำที่สวยงามนะครับจะ เป็นรำสวยงามในจังหวัดท่ารำนะครับของหมู่ที่8นะครับ สวยงามนะครับ มาในจังหวัดช้านะครับมาในจังหวัดช้านะครับสดสวยงดงามนะครับ และอัญเชิญของสมเด็จพระเทพครับ แล้วในจังหวะต่อไป นะครับเป็นลีลาของจังหวะเร็วที่เรานะครับ ความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะครับ ท่านผู้ใหญ่ชาญชัยพวงศิลาครับ ชื่นชมให้กับหมู่ที่8ครับท่านผู้ใหญ่ชาญชัยเพ็งศิลาครับ สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดครับจากหมู่ที่8นะครับจากหมู่ที่8ครับ หมู่15ครับหมู่15ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมบรรยายได้อยู่ครับแต่ว่าท่านสิทธิพรอาจารย์ประมวลมาว่าอย่าบรรยายครับพี่ว่าท่านพี่รู้มากไปว่าท่านว่าก็เลยบ่บรรยายครับก็แล้วบอกเท่าที่ตัวเองพูดได้ครับ อยู่ในจังหวะของการลำเซิงครับจังหวะรำเซิงครับ จังหวะช้าซึ่งเป็นจังหวะที่ลีลาสวยงามนะครับเครื่องแต่งกายนะครับท่านดูเองนะครับอยู่ในยุคของเซิง ผ้าหมี่มัดไหม ทั้งหญิงและชายนะครับท่านดูเองนะครับ
อพปรตีกันอยู่นาอพปรครับอพปร ไปพุ่นเขาตีกันอยู่พุ่น แลนเลย อยู่นาหลวงปู่กอง นำไปหน้าประตูโค้งมันคูบมัน
เราครับ ธรรมดาท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ สำหรับการไร่รำที่ตระการตานะครับสำหรับบ้านขวาวของพวกเราเนี่ยได้รับ ขึ้น เป็นเซลือซ่านะครับว่า มาฟ้อนบ้านขวาวแล้วได้รับชนะเลิศเนี่ยภูมิใจ นะครับภูมิใจดีครับ ระดับประเทศนะครับสำหรับชุมชนขวาวของพวกเราเนี่ยเราได้ไปแชมป์ในระดับประเทศมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยโสธร สุวรรณภูมิพนมไพร เพชรบูรณ์ เราได้ระดับเป็นที่หนึ่งมาแล้วนะครับไม่ว่าจากทุกขบวนนะครับ สำหรับการไร่รำนะครับมีคณะกรรมการท่านผู้ทรงเกียรติ 6-7 ท่านนะครับมาดู เป็นลีลาท่ารำของท่ารำช้านะครับสวยมากครับสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เขารำเขาฟ้อนอย่างสนุกสนานนะครับปรบมือดังๆให้กับสาวรำและหนุ่มรำที่สนุกสนานด้วยในเวลานี้ด้วยครับ สวยครับสวยสวยจริงๆแห่งชุมชนขวาวครับ สุดยอดครับสุดยอดครับและในบรรยากาศต่อไปนี้คือเข้าสู่จังหวะของความสนุกสนานครับหมอลำซิ่งครับสุดยอดครับ หมู่ที่15ครับออนซอนรำเซิงบั้งไฟนะครับรำเซิงบั้งไฟนะครับ สมุนไพรอนุรักษ์ร่วมพิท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 ักษ์ น้ำใจนะครับสมุนไพรอนุรักษ์ร่วมพิทักษ์ปัญญานะครับสุขหันษาบุญประเพณีบั้งไฟครับ หมู่25ครับโดยท่าน จะรุนไปนะ หันไปทางอาจารย์ประมวลผอ.ผม อันจารุณีชาละย่างเดี่ยวนายไหล โดยทางการนำของท่านจรูนไทยลาครับหมู่ที่15ครับ สุดยอดครับปรบมือดังๆให้กับ สาวงามนะครับน้องนุ่งลูกหลานครับจากนาฏศิลป์101นะครับโดยการนำของท่านจรูนไทยลาครับ ก็ให้อาจารย์ประมวลกับผอ.เบ้าเนี่ย ด้วยเหตุผลว่า หมู่ที่16อย่างเดียวจารุณีชาละอย่างเดียวนะ สุดยอดครับสุดยอดครับเราได้ดูได้ชมตระการตาจากนาฏศิลป์101นะครับ สุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆครับ ชาวบ้านขวาวของเราภูมิใจอย่างยิ่งครับชาวบ้านขวาวของเราภูมิใจอย่างยิ่งครับที่เราได้ไปเผยแผ่นะครับเผื่อแผ่สำหรับนาฏศิลป์ที่เราด้วยร่วมสนุกสนานนะครับงานประเพณีอันยิ่งใหญ่การฟ้อนรำตระการตาสำหรับชาวบ้านขวาวของพวกเรานะครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ สุดยอดครับและในโอกาสนี้นำสู่บรรยากาศของลำเพลินกาฬสินธุ์ครับปรบมือดังๆกันกับลำเพลินกาฬสินธุ์ครับสุดยอดครับพาลำโอ้ยจะมันงามหลายครับ ลำธานีอาจารย์สมบัติก้อนงามๆเลยครับลำเพลินกาฬสินธุ์ถูกไหมลูกสุดยอด นี่แหละครับแม้จะระดับชาตินะครับอ่อนซ้อนหลายครับลำเพลินกาฬสินธุ์สุดยอดครับสุดยอดจริงๆ Ladies and gentlemen, if you have free time in June every year, Ban Khao Ho Rocket Festival. If you have free time, I would like to invite you. Invite to Ban Khao to Ho Rocket Festival. สุดยอด Excellent for in front for Ho Rocket Festival. สุดยอด Excellent excellent for entire for about sale หมู่ที่15ครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
ขอบคุณสำหรับทีมงานไทยบ้านครับเสรภูมินะครับ เวทีกองรายการนะครับ ประกาศผลวันนี้กับช่างแบร์เสรภูมิไทยบ้านโปรโมชั่นครับเชิญครับพี่น้อง
เอ๋ย พอเดือนหกฝนตกลาน้ำทาบ่สมบูรณ์ จังได้เฮ็ดบุญหาอีพ่อเมืองให้สู้ลุง ถึงบุญคุณพญาแถนทองสถิตอยู่พร้อมทัน จังได้จัดบังไฟพร้อมเทิงกระบวนฟ้อนนอบอ่อนถวาย ขอให้ลูกหลานนี้ได้อยู่สุขสุขี บางมีแล้วความทุกข์ยากจัดไรยาได้ไก่มาไกล ขอให้ไทยเฮานี่สุขสบายเด้อน้องพี่ มาไหว้พญาแถนมือนี้ ขอวอนท่านให้ซอยสู้แน่เด้อพ่อแทนเอ๋ยพ่อแทนเอ๋ย
พี่น้องเฮาเอ้ยตั้งแต่เข้าหีบเก่าโบราณ
โอ้ ยละเดือนเอ้ยเดือนที่ตุลามาถึงแล้ว เสียงแซวแซวเพิ่นเอาบุญบังไฟ ใหญ่ ละก่อนลงนาลงให้ จุดบังไฟแตกจนจน ขอ ปป่า พอแท้ แก่ พอ โอ้ยนา โอ้ยน้อง ละนะ ลามาบัดนี้ขอเชิญชวนเด้อข้าลูกเราหาตาขอยัง ละบุญบังไฟบ้านขวาวใหญ่จัดให้มี อีกครั้ง ลงไปบ่เสื่อมสูญ เป็นบุญบังตั้งแต่เข้าของปู่ย่าตายาย ประเพณีไทยสร้างสืบต่อมานานเนิ่น ลาเพิ่นจะมีน้ำเอินกับบุญบั้งไฟ ใหญ่ คุยเดียโน ไทยบ้านไก่โน บ้านไก่ได้มารวมห่วมขบวน และเป็นความสุขล้วนได้ทั้งมวลได้เฮฮา ก่อนลงนา สิปักกำชื่นชมกันไปทั่ว ต่างครอบครัวบนบ้านไว้นำบังไฟ มาจู ต่อ ลายเฮ็ดตามมีตามห้อยมีบาปมีบาปเข้าเก้าหลัง ละตั้งความหวังตั้งไว้เพื่อเชื่อมต่อทำไมตรี สามัคคี